จ้ากับฟาดโลด
สายช่องแม่บุญถินหมุนติ้วติ้วเลยว้าแม่บุญถินไปใส่ก็หมุนติ้ว
สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมช่อง YouTube เสือพาไปนะครับวันนี้
ไป
เดี๋ยวเรามารอชมนะการรำกันนะครับผมนะรำให้กับ
รอหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ คุณพี่พีสวัสดีจ้าน้ำใสนะคะคุณน้ำ
เอฟซีนะที่ขอพรปู่แล้วประสบความสำเร็จเนาะนะฮะ
บ่าวลีค่ะที่ที่สมหวังแล้วนะคะ
พี่จ้า
แล้วก็
ขอพรปู่แล้วสมหวังนะครับผมนะ
ตัวไปเปิดร้านก่อนจ้าแม่โจ้คุณน้ำใสจ้าโอเคค่ะนะคะคุณน้ำใส
สมหวังแล้วแล้วก็เราก็ เรียกว่ายังไงนะ สมหวังแล้วนะ
จ้าพี่พี่พีนะคะ
เรามา แก้บน
เปิดไว้จ้า
แก้บนแล้วก็ขอต่ออีก ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โอ้โหแดดส่องจัง
<coughs> สาธุปู่ปาริจิต วินาสกาเลนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราชมหาลาพังกสิทธิเมนะมะนาโคอริยะเมตตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิวินาสกาเลนะชัยยะชัยยะปู่ปาริจิตนาคราชมหาลาพังปสิทธิเมนะมะนาโคอริยะเมตโยโพธิสัตโตนะโมยะปาริจิตนาคราชมหาลาพังปสิทธิเมนะมะนาโคอริยะเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ
สวัสดีครับผมต้นฮักกกอกนะครับก็มาอยู่นะ ก่อนที่จะไปบ้านลุงป้านะครับก็มา เอ่ออยู่ ดูการรำกันก่อนนะครับ
สาธุข้าพเจ้านาง ป้าคำสายกกอกนะคะมา มาขอพรแล้วก็ มาลำถวายอะไรนะที่ ที่บนน่ะ
แก้บนที่สำเร็จผล
แก้บนให้ <coughs> ที่สำเร็จผลแก้บนให้บ่าว
สวัสดีครับผมต้นฮักกกอกครับก็มาดูนะครับการรำ
ลี
บ่าวล
แก้บนี กันนะครับอ่ายา
พระนะนะคะช่องบ่าวลีพระนะ
แม่คำใสนะครับ ก็จะรำแก้บนให้กับ เอฟ ซี นะครับก็ขอบคุณนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้นะครับ
นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปให้ บ่าวลีพระนะ
เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามในช่อง
จงมีความสุขความเจริญ นะคะ
ต้นฮักกกอกด้วยนะครับ
ขอให้หันซ้ายก็เงินมาหันขวาก็ขอให้เงินข้าวเป็นเจ้าเงินล้านขอให้เงินไหลนองทองไหลมานี่ไหลหนีเศรษฐีร้อยล้าน มือสองข้างของบ่าวลีจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองปากน้อยๆของบ่าวลีพูดอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองสี่ทิศสามทางเดินทางไปทางไหนเงินอยู่มุมใดเจใดก็ขอให้หลั่งไหลไปพัดมาหาบ่าวลีให้เงินข้าวเหมือนหาฝนอย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครขอให้เฮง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 ตลอดชาติขอให้เงินแสนเข้าบ้านเงินล้านเข้ากระเป๋าทุกวันทุกวันขอให้สุขภาพ ของบ่าวลีแข็งปานฟ้ากล้าปานตะวันและสาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายปู่ปาริกิตและ ก็เจ้าบ้านหลักเมืองภูเขาเหล็กไฟภูผาแอกภูหลวงภูกระโลนเจ้าแม่โสระพีโสระดาเจ้านางสองพี่น้อง เจ้าปู่ยศสุวรรณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงมาให้พรบ่าวลี
ยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาเนาะละแม่นทินนี่กกตูมดงหลวงนันทานมุกดาหารเนาะละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนาเนอผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยอ้อสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นติง รวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
กี่รอบคะพี่ เอาเอาเอาจักรอบเนี่ย ใช่เขาไม่เห็นกระถินใช่เขาไม่เห็นกระถินหมดเนาะนะคะ ตามเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะนะคะ
พี่เสือน่ะเอากล้องให้แม่โจ้แล้วพี่เสือไม่กดพี่เสือ
ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
stop ไว้ใช่เปล่า ได้แค่ห้านาที <laughs>
อ๋อ รำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะ
ลำลำลำแก้บนหรือลำอะไรคะเนี่ย
รำแก้บนให้กับบ่าวลีนะครับผมนะ
บ่าวลีค่ะเขาสมหวังแล้วก็ขอพรต่อ
ครับ
อ่าลำแก้บนให้บ่าวลีนะคะเนาะคือสมหวังแล้วก็ขอพรต่อนะคะ
จ้า ช่องบ่าวลีพระนะนะคะ
ช่องบ่าวลีพระนะ
ลำอะไรนะลำแก้บน
อันแก้บนที่เขาบนไว้แล้วสมหวัง
ครับ
อ่า
เขาถูกลอตเตอรี่สองใบค่ะ
อ๋อ
เลขท้ายสามตัวค่ะ
ครับ
ต่อไปนี้เขาก็จะได้สิบสองล้านค่ะ
อืม
สาธุสาธุเนาะ
เนาะก็สาธุนะ
สิบสองล้านนี่จัดร้อยร้อยนางรำเลยเนาะ
ถ้าสิบสองล้านก็บอกบาลีด้วยนะคะ ร้อยคนนะคะเหมือนคนนั้นนะคะ
อ๋อ
เนาะสิบสองล้านหกล้านนี่
อืม
ร้อยนางรำนะคะเหมือน
ร้อยคนเนาะจัดอลังการ
ครับ
คนที่อยู่อะไรนี่อ่างทองนะเนาะ
เลย
ของผม
ครับ
อ่าเดี๋ยวรางวัลที่หนึ่งเร็วๆนี้ผมก็อาจจะอาจจะอาจจะร้อยร้อยเหมือนกัน
นั่นแหละก็บอกว่า
เฮ้ยผมสองร้อยดีกว่าถ้ารางวัล
อ่ะ
เออเอาเอาเอาเหนือกว่าเขาอีกนะ
ที่หนึ่ง อ่าสองร้อยดีกว่าเดี๋ยว
ร้อยเก้าเก้าแล้วกันอ้าว
อ่าฮะ
ร้อยเก้าเก้า
อย่าดึงอย่าดึง
เดี๋ยวมันจะเหมือนคนอื่นเขาผมสองร้อย
น่าต้องเอาขึ้นหน้าเลยเนาะ
ผม
ค่ะ
ผมจะเอานางรำมา เยอะที่สุดในประวัติการ
นะ
นั่นแหละก็
ผมจะเกณฑ์เอามาหมดตั้งแต่เต่างอยขึ้นมา
อันนี้ก็
ไม่ ไม่นายจะบอกว่าตั้งแต่หนึ่งขวบเป็นต้นไป
ขอให้
ตั้งแต่หนึ่งขวบเป็นต้นไปเอาหมด
ก็ อันนี้ก็ขอให้บ่าวลีจงมีความสุขความเจริญนะคะ
จ้าอย่าเพิ่งไปลูกรถ
ครับ
ที่ลำวันนี้ก็ป้าคำใสก็เลือก
มา
มานี่นี่นั่งรถนั่งรถนั่งรถ
เอา อย่างคนนั้นเขาก็
อ่ามา
อย่างน้องคนนั้นเขาก็
ไม่อยู่เลย
ทำกระเป๋าตังหายนะคะ
ไป
มา
อ้าวเหรอ
เออกลับบ้านไม่ได้ก็นอนเถียงก็เลยให้เขาลำไงเขาไม่ลำไม่เป็นค่ะแต่ว่าต้องช่วยเขาเนาะ
อ๋อ อ๋อ ครับ
ธรรมดาจะเอาสามคนอันนี้เอาสี่คนให้บ่าวลีนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ใครอะ
ก็
ใครน้องเมื่อกี้นี่ไง
ไม่ใคร
น้องผู้ชายอ่ะ
เขาเป็นใครอะ
กระเป๋าตังค์หาย
กระเป๋าตังหาย
เขาเขาเขาเป็นใครมาจากไหนอะ
ไม่มี เขาอยู่บ้านเต่างอยค่ะ
เอา
อืม
ก็เป็นเพื่อนละล่านี่แหละก็
อืม
อ๋อ
อ๋อ
ตังเข้าหายเมื่อคืนนี้
อ๋อ
อืม
มาช่วยเออก็เลยไม่มีน้ำมันรถกลับบ้านก็เลยเอามาลำด้วย
ครับ
ก็เป็นสี่คนก็ขอให้บ่าวลีจงมีความสุขความเจริญคิดอะไรก็ขอให้
อ๋อดีนะ
สมความมุ่งมา่ปรารถนาเอาเงินแสนเข้าบ้านเงินล้านเข้ากระเป๋าทุกวันทุกวันนะบ่า
ไปแล้วลุงแนนไปแล้ว
ครับ
อ่า
บ่าวลีนะ
ครับ
ค่ะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนก็พอแล้วเนาะ
ครับ
อ่านะคะ
ก็สาธุนะคะ
สาธุครับผมนะฮะ
สาธุนะคะสาธุ
ขอพรปู่นะฮะสาธุ
ค่ะ
สาธุสาธุ
อุ้ยดวงแก ดูสิ
ชดช่วงชัชวาล
เออดวงนี่แรงเลย